ทางด้านของดีป้าค่ะลงพื้นที่ภูเก็ต จัดกิจกรรมแสดงเทคโนโลยีดิจิทัล โครงการ Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่ ขยายผลสร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการทุกระดับ ที่ตลาดนัดชีวา สอง ตำบลรัศดา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือดีป้า เปิดกิจกรรมจัดแสดงเทคโนโลยีดิจิทัล โครงการ Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่ ตามร่างกรอบยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และแผนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ด้วยการพัฒนากำลังคน เพิ่มพูนทักษะด้านดิจิทัล ให้ผู้ประกอบการทุกระดับ สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านดิจิทัลได้อย่างทั่วถึง
นายดนัย สุนทรารอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าจังหวัดภูเก็ตมีความร่วมมือที่ดีกับดีป้ามาโดยตลอดในการร่วมขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะให้เกิดขึ้นนะครับซึ่งโครงการ Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่ครั้งนี้จะมีส่วนช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ประกอบการรายย่อยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลที่จะมาพัฒนาธุรกิจสู่โอกาสทางการค้าการขายและการให้บริการแบบใหม่ตามเทรนด์โลกที่เปลี่ยนไปในยุค New Normal นะครับอาจจะเป็นผลทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตเจริญรุ่งเรืองต่อไปอย่างยั่งยืนครับ